นี่เขาเรียนโดดตึก
สวัสดีครับพี่น้อง
โลดเลียตึกตึกหรือประมาณเชื้อน่ะมันกับ มันก็โดย
วันนี้
เรียนนี่นะ
ผมได้เหรียญ รุ่นสหกรณ์นะด่านขุนทด 2530 มาให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ ความสวยครับ มาดูครับ เนี่ย มาดูครับพี่น้องนี่ รุ่นนี้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ารุ่นโดดตึกนะ รุ่นนี้ ความสวยเนี่ยยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่ ดู แต่อาจจะขึ้น เขียวๆหน่อยนะ ขนแมวเนี่ยเพียบเลยนะ อันนี้ไม่มีกล้องส่องนะแต่ว่า ให้ดูตาม แสงไฟ ส่องดูตามแสงไฟเนี่ยขนแมวแบบ เต็มนะ อันนี้แท้ 100% นะเนี่ย ดูจากลักษณะแล้วความ การลอกเลียนแบบเนี่ยยากนะ การมีขนแมวนี่คือขนแบบธรรมชาติที่ประดิษฐ์ที่ผลิตที่ปั๊มมานะ เนี่ย รุ่นนี้ นะครับรุ่นหายาก รุ่นนี้ก็ เซียนก็ต้องการเยอะนะ เพราะว่ามันหายากแล้ว ถ้าปล่อยก็หลายล้านนะ ปล่อยก็หลายล้าน เนี่ย หาไม่มีแล้วครับอยู่กับเซียนหมดแล้ว แต่พอดีมาอยู่ในมือผมเนี่ย รุ่นสหกรณ์ด่านขุนทดนะ เนี่ย10 ล้านจะอยู่ไหมเนี่ย นะ แต่ถ้าใครใจถึง ก็จะปล่อยให้เหมือนกัน แต่ถ้าใจไม่ถึงก็ไม่ต้อง นะพี่น้อง ใจถึงก็กล้าปล่อยครับ อย่างน้อยก็ หลักล้านเลยครับ หลักแสนเนี่ยไม่ต้องพูดนะ เนี่ย นะครับพี่น้อง ดูครับดูความสวย พอดีนี่ขนาดไม่ได้ใส่กล้องนะเนี่ย ไม่ได้ใส่กล้อง ถ้าคิดว่าใจถึงก็ทักได้นะครับ นะ ดูครับดูความ สวยดู เนี่ยส่องแบบนี้เลยเนี่ยเห็นแบบขนแมวแบบโอ้โห เนี่ยดูพี่น้องเนี่ยดู เนี่ย เห็นชัดเจนนะ ชัดเจนนี่ ถ้าส่องกล้องด้วยเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง รุ่นนี้ นะรุ่นนี้ ให้ชมเป็นบุญตาครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ใจถึงก็ทักได้นะ สวัสดีครับ